ได้เวลาผจญภัยกันแล้วนะคะเพื่อนๆกับเกม Tenkei Paradox นะคะสโตร์เกาหลี Onsezwie พร้อมแล้วที่จะไปผจญภัยในดินแดนแฟนตาซีนะคะ มาเริ่มต้นการต่อสู้
見ててよね、私の活躍。
เราจะได้เป็นคนดูแลทีมอย่างนั้นใช่ไหม เข้ามาแล้วนะคะ มีฝ่ายศัตรูที่เราจะต้องโจมตีก็คือเจ้าไอตัวหยุบหยุยเนี่ย และนี่ก็คือตัวละครของเรานะคะ นี่ลักษณะมันจะเป็นเหมือนมังลุกใช่ป่ะอ่ะซัดเลย
さっさと道を開けなさいよ。やだもう。
นี่ตัวนี้ตัวโจมตีประชิด แต่ว่าตัวโจมตีประชิดนี้มี skill ที่โจมตีเป็นแนวตรง เอาล่ะ
これで終わりよ。
โจมตีเลยโอ้ย
あっけなかったわね。
โจมตีด้วยไฟ เรียบร้อยนะคะ <laughs> กับด่านแรก
私ってば頼りになるでしょ。
อย่างเจ๋งเลยตัวละครน่ารักสุดๆ มาแล้ว อู้เคลียร์ด่านเราได้ของรางวัลเยอะแยะมากเลยนะคะ แหมอย่างนี้ต้องไปลุยกันต่อแล้วสิ ไปเริ่มเข้าไปผจญภัยกันต่อ ถ้ามีน้องๆน่ารักอย่างนี้อยู่ในทีม เราก็
見ててよね、
สบายๆนะคะเพื่อนๆ
私の活躍。
คือมันมีกระจิตกระใจในการต่อสู้ไงใช่ไหม เอาล่ะ เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะ และโจมตีด้วยไฟไปที่เจ้าเห็ดตัวนั้นเลย
これで終わりよ。
ฟู
あっけなかったわね。
ฮึฮึฮึเป็นยังไงล่ะ อุยแย่แล้ว เหมือนเราจะถูกลุม ไปทางไหนก่อนดีล่ะ pass turn ไปก่อนก็แล้วกัน
やだも
โอเค
う、やだもう。
แย่ละ โดนรุมอย่างนี้ มันต้องใช้ skill ulti เอาละนะ
この一撃に
จัดการเล
全て込めて。
ย โจมตีด้วยพายุไฟ เป็นไง เผาไหม้กันไปหมดแล้ว
ね、私ってば頼りになるでしょ。
อย่างโหดเลย โซเฟียเป็นตัวละครที่น่ารักและโหดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเราชอบอะ เราชอบโซเฟียสุดละ เราจะปั้นโซเฟียไปเรื่อยๆจนกว่า จะมีใครที่เป็นตัวเวทไฟที่จะแรงได้มากกว่าโซเฟียนะคะ มาละ การหาสมาชิกเข้าทีมของเรา ครั้งแรก เราหาได้ถึง10 คนเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ดูซิว่าใครจะเข้ามาร่วมทีมเราบ้างนะคะ มา
こっちこっち。
อุ้ย <laughs> ไอ้น้องหัวชมพูนี่ก็น่ารัก อุ้ย เดี๋ยวนะ ที่นี่ ดาวตก ฟ้ามืดตึ๊ดตื่อเลย นู่นๆ ไปดูทางนู้น ไปดูซิว่า ใครจะมาเข้าทีมเรากันบ้าง
我は乱象。
คนแรกนะคะเพื่อนๆ เป็น
戦闘なら任せて。
Attacker นะ คนนี้มีหูแมว หูหมี คนนี้น้องหูหมีใช่ไหมน้องหลานเซียวนะคะ
そうだ。食べるの。
เผ่าควอนตี้ เป็นกลุ่มนะ มีกลุ่มด้วยแล้วก็มีหน้าที่ของแต่ละตัวนะคะ
音楽家のベアトリスだよ。作曲と演奏が得意です。
สำหรับตัวนี้คือเบียทริส เบียทริสเนี่ยเป็น supporter นะคะน่าจะเป็นตัว heal ล่ะเพื่อนๆ
森で狩りをしてきたから、戦いでも役に立てると思う。
เอาล่ะ ตัวละครต่อไป
私の名前ははるか。一緒に旅をさせてもらうことにしたわ。
supporter อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับคนนี้ก็คือฮิรุกะ
あんたのこと、あんなに信用したわけじゃないけど。
และต่อไป
あなたの護衛役、ソフィアよ。
โซเฟียอีกแล้ว
ほんと昔からあなたったら頼りないのよね。
ดีเราอยากได้โซเฟียเยอะๆนะเพื่อนๆ
ナディラよ。
และตัวละครต่อไปนะคะเพื่อนๆ supporter นาดีรา
ぼんやりしてるように見えるらしいけど、そんなことないわよ。ちょっと世間し、私はアマリア。
ตัวต่อไปล่ะ อุ้ยตัวละครน่ารักทุกตัวเนี่ยแหละที่ชอบเล่นเกมนี้นะเพื่อนๆ
この世界の本当の姿を知るのが目標よ。あんた、私の情熱に心打たれたでしょう。
คนนี้ใครเนี่ย อามาเรียใช่ไหมคะเป็น attacker
だから協力、よろしくね。
น่ารักสุด
私はアマリア。
ได้ซ้ำด้วย
この世界の本当の姿を知るのが目標よ。
โอ้ยดีเลย เดี๋ยวนู่นน่ะ ไปอยู่แท้งแถวหน้าไม่ใช่ตัวแท้งสินะเป็น attacker เอาไปเป็นตัวบุกแถวหน้าคู่กับโซเฟียเลย
あんた、私の情熱に心打たれたでしょう。だから協力、よろしくね。
จริงๆอยากได้ตัวแท้งอีกตัวหนึ่งนะ
頭が高
ตัวระดับ A ที่ได้มานะคะอุ้ยพูดถึงตัวแท้ง
い。貴族にして社長令嬢の本様だ。
ตัวแท้งก็มาเลย น้องโพ
ま、下僕になるというのなら
หน้าตาหาเรื่องมากเลยนะเนี่ย
可愛がってやる。私は情け深いんだ。天才芸術家のスーさんだよ。
ตัวละครน่ารักจริงๆ ตัวนี้เป็น sorcerer นะคะเพื่อนๆซูซาน
最近なんだか退屈でさ。刺激が欲しいな。
มาแล้วตัวสีทองของเรา อุ้ย
典型のエンフォーサーのリーダー、
jammer ระดับ S นะคะ
ワネッサよ。
วาเนสซ่า
この世で悪の栄えた試します。
อุ้ยน่ารักมากเลยชอบชอบ
さあ、正義を執行するわよ。
มาพร้อมแส้เลยนะคะ เย้ ชอบเราชอบวาเนสซ่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวาเนสซ่านี่ จะเจ๋งไหมนะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะเป็นตัวหน้าตู้ด้วยใช่ป่ะ ตู้นี้มีวาเนสซ่าคนหนึ่งนะคะ มีโซเฟียที่เป็นระดับ S แล้วก็อีกคนนึงไม่รู้ มีเปลือกหอยด้วย <laughs> เอาล่ะไปลุยกันต่อเลยนะคะ จัดทีมกันก่อนสินะ นี่เขามีปุ่ม auto ด้วยจัดทีม เราก็ กดอย่างอื่นไม่ได้ ก็ต้องไปแบบ auto ก่อน นี่มีใครบ้าง มีโซเฟียนะคนหนึ่ง มีวาเนซ่า แล้วก็มีตัวอื่นๆนะคะ ที่เขาจัดทีมมาให้ และเราก็พร้อมที่จะออกไปลุยกันแล้ว มา
これね。
โอ้ มีแจกของด้วยนะคะ นี่เลย login bonus อุ้ย มีของเพียบมีแจกเพชร อุ้ย วันแรกได้1,000เลย งั้นเหรอ อุ้ย แล้วพรุ่งนี้วันที่2มีตัวสุ่มด้วยนะ อุ้ย แจกของเยอะวันที่10ได้อะไรอะไอเราอยากรู้
今日のログインボーナスはこれよ。
<laughs> กดดูไม่ได้ต้องเป็นของดีแน่ๆเลย แล้วก็อันนี้เป็น login bonus อีกอันนึง ได้ตัวสุ่มมาอีก3ใบ โอเค
今日のログインボーナスはこれよ。
ของดีๆทั้งนั้น เดี๋ยว login bonus จะเยอะไปไหน <laughs> ได้เหรียญเงินเหรียญทองนะคะ เหรียญอะไรวะ เหรียญทองแดง <laughs> มาอีก300อ่ะ โอ้ พรุ่งนี้จะได้ potion อะไรไม่รู้ด้วย เป็นน้ำยาเพิ่ม EXP หรือเปล่า เฮ้ย มี preview บอกด้วย ว่ามีอะไรนะคะเบื้องต้น อ่ะ
メリークリスマス。
อุ้ย
宇宙人が病んだりとかって、
มี Merry Christmas ด้วย น่ารักสุดๆเดี๋ยว
私はあまりあなたと最初に出会った時、
ใกล้จะปีใหม่แล้วจะเปลี่ยนเป็น Happy New Year หรือเปล่า
あなたのちょっちょっ とちょっちょっとちょっとちょっと、女の子の体に気安く触りすぎよ。
<laughs> อยากให้เขาพูดไปเรื่อยๆ จะได้เปลี่ยนประโยค เฮ้ย เรามาจัดทีมกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ
みんなのパワーアップするんだね。
ไม่เลย ทีมของเรา นี่ เราเอาคนนี้แหละมาเป็น leader นี่เลย วาเนซ่า อัพตัวละครกันดีกว่า อัพ EXP นี่ไง ใช้ไอ้น้ำยา potion ตอนนี้เรามีแค่ระดับ C เท่านั้นเอง แล้วก็เราอัพไอ้นี่ได้เพิ่มด้วยเหรอ อัพขั้นเขาได้ด้วยนะคะ ใช้คริสตัล แล้วก็ โอ้ นี่ มีแบบว่าปลดขั้นไปอีกทีหนึ่งด้วย ใช้การ์ดตัวละครซ้ำ และอีกอันหนึ่งที่จะอัพค่าพลังได้ก็คือในส่วนของ skill นั่นเอง มา อัพเวลกันก่อนตอนนี้มีแค่อัพเวลนี่แหละที่ทำได้ตอนนี้นะคะ อัพไปเวลเท่าไหร่ดี อัพไป2ขวดแล้วกัน นี่เลย
私に貢ぐなんて見る目あるじゃない。
เย้ เวล12 แล้วต่อไปเราจะอัพตัวน้องที่เราชอบ <laughs> ชอบตัวนี้ไปแล้ว นี่เลย โซเฟีย อัพไปด้วยกัน
今までだって努力を積み重ねてきたんだから。
แล้วก็โซเฟียของเรานี่เมื่อกี้นี่มีตัวซ้ำด้วยนะคะ นี่ เพิ่ม เม็ดได้อีก1เม็ด <laughs> เพิ่มดาวสินะ เยี่ยมไปเลยล่ะ ถ้าเพิ่มดาวเราก็น่าจะอัพเวลตัวละครเพิ่มได้นะคะ มีตัวฮิลแล้วด้วยใช่ไหม นี่ไงตัวฮิล ตัวฮิลเราก็จะอัพเวลด้วยเอ้ย ตัวฮิลมันจะมีตัวฮิลดีกว่านี้นี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะเอานี่แหละ โซเฟียนี่แหละบวกแล้วก็ตัว Defender อันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอัพเวลสักนิดหนึ่งมันจะได้แบบว่าเล่นไปง่ายๆนิดนึงนะ น้องโพ ไปเลย
上に立つ者は強く
12
美しくないとね。
เรียบร้อยนี่แหละ อัพเวล3ตัวก่อน แล้วก็พร้อมลุยแล้วจ้า
編成はしっかり考えなくっちゃね。
โอ้ย โหมดเยอะนะคะเกมนี้ มีที่ฟาร์มของก็ต้องเยอะแยะด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยด่านเนื้อเรื่องหลักกันก่อนนะคะ ที่หัวข้อ Main Quest มี quest อะไรให้เราทำบ้าง ตอนนี้ quest ที่ทำได้ก็คือจัดการไอ้เจ้าพวกเห็ดกับเจ้าพวกไอ้ดุบดุย <laughs> พวกนี้ <laughs> ตัวมันจะดุบยุบยุบยุบ มาแล้ว เดอะแก๊งของเรา เดี๋ยวขอจัดตำแหน่งกันก่อนสักนิดนึงนะ
邪魔をするなら押し通り。
เขาให้เรากด auto เลยเหรอ speed คูณ3โอเค เอาอย่างนั้นก็ได้ อ๋อปิดได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าจะให้ใครทำอะไร นี่มีให้เลือกหลายอย่างว่าทำอะไรได้บ้าง โอเค เราจะจัดกันสักนิดนึงก่อน เราจะให้นี่เลยตัว jammer ตี แล้วก็ตัว support ก็เอาแบบว่าเป็นทางสาย support ไปเลยน่าจะดีนะคะ นี่ อันที่3ฟื้นตัว แล้วก็ Defender เรา Defender ก็ปลุกดี
気分を変えるのはいいかもね。うん、
Sorcerer นี่เอาไว้แบบขั้น 2 ดีกว่า
そっちの方がいいと思う。
นะ เอาแบบประมาณนี้ดีกว่านะคะ สายบวกก็จะเป็นพวกสายโจมตีกับสายแทงค์ลุย พร้อมแล้วจ้า ไป speed น้อย เอาล่ะ พร้อม นะ ตัวบวกของเราก็พร้อมบวกเรียบร้อยนะคะ ตัวฮิวนี่
おや、
ของเราอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยอย่างเดียวเลย
私に見とれてる
นี่ เวทยิงก่อนหนึ่งที เอ้ย
の？やるじゃない。
แจมเมอร์เราสู้เขา
相手が悪かったみたい。
นี่หลบมาฟาด
これで終わりよ。
และ โซเฟียบวก
あっけなかったわね。はい、どいてどいて。
ไอ้น้องตุยเต้ตุยเต้น่ารักอ่ะ
もう許さないんだよ。
ทีมของเราบู๊กันเต็มที่แล้วนะคะ
相手が悪かったみたい。
จัดการเจ้ามันไม่ใช่เห็ดดิ มันคือตัวอะไรนะ อยากได้ตัวเวทหมู่แรงๆเนาะ
これが天啓のエンフォーサーの力よ。
ตอนนี้ยังไม่มีเวทหมู่แบบกวาดตูมๆเลย โอ้ level up กันหมดทุกคนเลย ไป ด่านต่อไปกันต่อ
邪魔をするなら押し通る。
อุ๊ย ด่านนี้มีตัวใหญ่ด้วย บังคับอ่ะ มีการบังคับให้ลงได้แค่3ตัวเท่านั้นด้วยนะคะ นะ เอาแจมเมอร์หลบนิดนึงโพอยู่ตรงกลาง แล้วก็อันนี้เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เอาคนอื่นลงได้ไหม อ๋อ โซเฟียอยู่ด้านบน นึกว่าบังคับลง3ตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ คือลงได้ฟากละ3ตัวนู่น พวกเราอีก2ตัวอยู่ทางนู้นนะคะ โซเฟียก็ไปอยู่กับตัวฮิว แล้วก็ไปลุย คืออันนี้ไม่ใช่หมาหมู่ ไม่ใช่การรุม เป็นการรวมพลัง
さっさと道を開けなさいよ。
บวกมันเลย
おや、私に見とれてるの？
บรุม ยิงเวทไปก่อนหนึ่งที
やだもう、痛い。
โอ้ย โดนโจมตีแบบนี้ เดี๋ยวน้องก็ตายกันพอดี
これで終わりよ。
แจมเมอร์เราเดินไม่ทันนะ
あっけなかったわね。
โซเฟียก็จัดการนะคะเป็นคนลาสเป็นที่เรียบร้อย
私ってば頼りになるでしょ。
สวยงามมาก ยังชนะไปได้แบบชิวๆ ลุยกันต่อเลย
邪魔をするなら押し通る。
ด่านนี้ฝ่ายศัตรูมี3ตัว เราจะเอาตัวนี้ขึ้นมาด้านหน้านะตัวโจมตีไฟเราอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเผื่อเข้ากลางได้ใช้เวทใหญ่ ใช้ท่าใหญ่นะคะ จะได้ไฟเผาไปให้หมดเลย เรียบร้อยบัฟก่อนแล้วก็ลุยออกไปแซ่ฟาดทีนึง
相手が悪かったみたいね。さっさと道を開けなさいよ。
นี่ซัดก่อนอีกหนึ่งทีตัวไฟและเวทยิง
おや、私に見とれてるの？
ไม่ตาย โอ้ยโดนสวนแล้ว
やだもう、やだもう。
โอ้ย ลุงโซเฟียคนเดียวเลย
ほらほら、私の剣は痛いよ。
มาชาร์จพลังก่อนและซัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยเก็บอีกหนึ่งตัว
相手が悪かったみたいね。これで終わりよ。あっけなかったわね。
การรังแกผู้อ่อนแอกว่าคืองานของเรา
ね、私ってば頼りになるでしょ。
ฮิฮิฮิ สบายสบายนะคะ อุ้ย มีตัวละครให้ด้วยนะ ด่านนี้ นี่ น่า ใครอะ เดี๋ยวไปดู ปาลุยกันต่อ อุ๊ยด่านนี้มีไอ้นี่ขวางด้วยก้อนหิน
邪魔をするなら押し通る。
แล้วฝั่งนู้นนะคะ โอ้ เราจะ ขยับไปข้างๆนิดนึง เผื่อว่ามันจะไปจัดการกับไอ้พวกนู้นได้เร็วขึ้นนิดนึง ขยับมาตัวเวท เดี๋ยวมาอีกช่อง แจมเมอร์เราจะได้ไปถึงศัตรูได้เร็วๆ เนื่องจากว่า เวทนี่เราไม่ใช่เวทหมู่ด้วยที่มีอยู่ตัวเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆขยับไป
怪我しても知らないんだから。
ซัดกระรอกเลย อีกฟากหนึ่งถล่มเห็ด
身の程知らずはかっこ悪いよ。
รึม เอา โอ้ เราจำสลับตัว
い
ตัวสีน้ำเงินน้องโพคือตัวแท้ง
たもう許さないんだよ。
ตัวนู้นต่างหากคือตัวเวท
やるじゃない。やだも
แย่แล้ว ตัวเวทเราสายบวกมากเลย
う。ほらほら、私の剣は痛いよ。
โอ้ แท้งเราเจ๋งนะ พอตีแล้วเนี่ย
相手が悪かった。
ลดพลังโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะคะ
さっさと道を開けなさいよ。やだ
ตัวไฟตอนนี้เราติดพิษเป็นที่เรียบร้อยเวทตีนั่นตายไปแล้วตัวหนึ่ง
もう。身の程知らずはかっこ悪いよ。
นี่ตัวฮิวสายบวกของเรา
にゃー
<laughs> วิ่งมาบวกด้านหน้าแล้วฮิวตัวเอง โอ้
痛い。
อะไรกัน แย่แล้วนะคะ attacker เราติดพิษเลือดลดลงไปเรื่อยๆแล้วแต่ก็ยังมีแรงอยู่
さっさと道を開けなさいよ。やだもう。
นี่แน่
身の程知らずはかっこ悪いよ。
จัดการด้วยเวท และฮิวหนึ่งที
にゃー
คือน้องฮิวตัวเองทำไม <laughs> โอ้ย ถูกผลักออกไปนะคะและเจอตัวแท้ง
やるじゃない。私の剣は痛いよ。
ซัดให้พลังโจมตีลดลง งานนี้แหละ
相手が悪かった。
เวเนซ่า ลาสได้สำเร็จ
これが典型のエンフォーサーの力よ。
ชอบแซ่น้องมาก เอ้ย เดี๋ยวนะ กดผิด กดผิด อันนี้มันลุยอีกรอบ เดี๋ยว ใจเย็นนิดนึง
邪魔をするなら押し通る。
เดี๋ยวออกก่อน เมื่อกี้ดันไปกด เล่นด่านเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราย้อนออกไปก่อน ไปดูกันก่อนด้วยว่าตอนนี้เรามีของเท่าไหร่ มีเพชรเท่าไหร่แล้วบ้าง และตอนนี้ การ หาผู้ช่วยนะคะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เปิดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เรามีตัวอะไรแล้วบ้าง มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม นี่เลย เปิดใช้สัตว์เลี้ยงได้ ตัวแรกของเราก็คือ ไอ้เจ้าดุกดุยที่เราไปตีนั่นแหละ มันจะคล้ายๆสแลม กับผี นะ ดูสิกินอะไรเข้าไปน่ะ กินปลาเข้าไปเหรอ มีเศษก้างปลาอยู่ในตัวด้วยนะ <laughs> น้องน่ารักดีนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่า มีใครส่งจดหมายอะไรมาให้บ้างหรือเปล่า เอาล่ะ ตอนนี้เพชรเรามีอยู่ 6 ถึง 6,000 ป่ะ 1,600 ไม่ใช่ 6,000 มีเพชรอยู่ 1,600 แล้วก็ ของขวัญ นี่ดูซิมีของขวัญอะไรบ้าง นี่ไง ของขวัญที่ดีนะคะเพื่อนๆ ของขวัญลงทะเบียนล่วงหน้า แจกเพชร 3,200 แล้วก็มีตั๋ว คูปองระดับ S ด้วย สุดยอด รับเลย <laughs> จะรออะไร เย้ มีของดีๆแบบนี้ เราไปสุ่มกาชากันดีกว่า มา ตู้กาชาตอนนี้ก็คือมีตู้แรกนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่ารู้สึกว่าตู้นี้ จะต้อง เพชรเติมป่ะ ใช่ อันนี้ตู้นี้ถึงจะเพชรฟรี แล้วก็ตั๋วที่เราได้มาล่ะ ตั๋วสุ่มตัวละครระดับ S อะ สุ่มได้จากตู้ไหน นี่จะเป็นตู้นี้ที่เราจะได้ ฮ่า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 คือได้แน่นอนตัวละครระดับ S 1 ตัวนะคะเพื่อนๆ ดูสิว่าเราจะได้ตัวอะไร อยากได้ตัวเวท ยิงแรงๆอ่ะ สักตัวหนึ่ง ขอให้ได้เถอะนะ เอ้า ฮึบ มา เลย
一緒にご飯食べるんだ。
ใครจะมา ใครจะมา ดูสิ
こっちこっち。
<laughs> เอ้า สัญลักษณ์นี้ โอ้
私はイロハ。
อุ้ย เจ๋งเลย
伝説で賭場を営む壺振りだよ。
เป็น jammer อีกตัวหนึ่งนะคะ
私の目の前でイカサマしようったっていい。
คือถ้าจำไม่ผิดตัวนี้โจมตีแบบหมู่ได้ด้วยใช่ไหม
覚えときな。
นี่เดี๋ยวเอาไปลอง เดี๋ยวเอาไปลอง jammer ตัวนี้โจมตีหมู่ได้ เคยเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่น โอเค เดี๋ยวไปลองเพื่อนๆ เดี๋ยวขอสุ่มอีกทีนึงก่อนนะคะ เรามีเพชรอยู่ 4,800 เดี๋ยวเราจะสุ่มที่ ตู้นี่แหละ Premium Gate นี่เลย นี่เลย ตู้นี้นะคะ ดูซิว่าจะได้ใคร อีกบ้าง นะ มา ใช้เพชรปึ๊บ เอ้า นี่มีแบบการันตีได้ของก่อนด้วย <laughs> อ้าว
こっちこっち。
โคจิโกจิไป
こっちこっち。
วิ่งไปเลย มีหมาด้วยอ่ะตรงนู้นอ่ะน่ารักอุ้ยมีสีทองนะ มีสีทองอยู่
私は
ยังโอเค
ミオン、メイドの見習いをしてる。
Defender ระดับ B นะคะ น้องเนีย
あなたが音楽家のベアトリスだよ。作曲と演奏が得意です。
อันนี้เป็น Supporter ระดับ B เบียทริส
森で私はパリサ、
และนี่คือ อุ้ย คนนี้ชอบ
貴族である父の下で
ปาริสา
製靴会社の専務をしていますの。
Jammer ระดับ B นะคะ
私は
และมาอีกแล้วนะ
ミオン、
น้องแว่น
メイドの見習いをしてる。
น้องเนีย Defender ระดับ B
あなたが
あんたがここのまとめ役かい？
อู้
あたしはアレッシア。
Jammer ระดับ B นะคะ อเลเซีย
ペイシェで傭兵をやってたあたしの力。ナディラよ。
และต่อไป
ぼんやりしてるように見えるらしいけど、
Supporter ระดับ B คนนี้ชื่อ
そんなことないのよ。
นาดิล่า
メイドのタバサと申します。
Sorcerer ระดับ B นะคะ
ご主人様のお知り合いとしてふさわしいかを見定めさせていただきますので。
ทาบาธา และต่อไป
あなたの護衛役、
อุ้ย นี่สิอยากได้
ソフィアよ。
<laughs> Attacker ระดับ
ほんと昔からあなたってば頼りないのよね。
B ประจำทีมของเรานะคะ โซเฟีย
でも、
เวทไฟกระจาย
私が来たからにはもう大丈夫よ。
เขาไม่ใช่ยิงเวทสิ เขาตีดาบไฟตีกระจาย คือชุดเขาเนี่ยเป็นสีเขียวหมดนะเพื่อนๆ แต่ว่า <laughs> โจมตีนี่แบบเป็นไฟแบบฟู่ๆอะไรอะชอบมากเลย
あんたがここのまとめ役かい？あたしはアレッシア。
ตัวนี้ซ้ำอีกแล้วนะคะ อเลเซีย
ペイシェで傭兵をやってたあたしの力。
Jammer ระดับ B
漁師よ。
ลุ้
軽業師として
นต่อจะได้ใครดีๆ
武者修行をしているの。
มากกว่านี้อีกหรือเปล่า
自分が何をしたいのか。
สีทองเรายังไม่ออกเลยนี่ใช่ไหม
あなたといれば、
Attacker นะคะ หลัว
その答えが見つかるかも。
ระดับ A นะตัวนี้ และ เอ้า แล้วเมื่อกี้มันเหมือนมีสีทองขึ้นมา เอาไม่ได้เหรอ โอ้ย สีทองตอนที่โหลดเมื่อกี้นี้ น้องหลอกสุดๆเลย <laughs> โอ้เศร้าจริงๆเลยนะ แม่เสียใจสุดๆเลย <laughs> คิดว่าจะได้นะคะ นี่เลยเกมนี้ก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมาย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ เรามาลองเล่นกันก่อน
メリークリスマス。
เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อไปแน่นอนสำหรับเกมนี้นะคะ
何？もしかして一緒に過ごす相手が見つからないとか？
ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
しょうがないわね。
สำหรับ Tenkei Paradox
じゃあ私が一緒にお祝いしてあげてもいいわよ。
สโตร์เกาหลีนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย